วันนี้อาทิ Travel นะครับเราก็จะเดินทางกันอีกครั้งหนึ่งเราจะไปยังจังหวัดเชียงใหม่ ข้าวนี่ วันนี้เราจะไปเกี่ยวข้าว นี่นะครับ วิธีการเกี่ยวข้าวเราก็คือนี่โตเต็มที่แล้ว เขาก็บอกให้จับอย่างนี้นะครับเป็นกำแล้วก็เคี่ยวปาด นี่ อ่าได้แล้วหนึ่งกำ นี่ไง หนึ่ง ข้าวอินทรีย์ ใช่ไหมนี่ อันนี้เราก็มาเกี่ยวข้าวกับเผ่าปกากยอนะครับมันเป็นช่วงเวลาที่พอดีเลยข้าวเขาก็ โตเต็มที่พร้อมเก็บเกี่ยวนี่นะครับจะมีความเป็น สีทองกว่าจะได้มาแต่ละเม็ดนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆเพราะฉะนั้นเวลาเรากินเราก็นึกถึงการปลูกการเก็บการเกี่ยว นี่ วิถีการเป็นชาวนา กำลังต่อรองราคาอยู่ครับจะทำราคา ให้เขาได้มูลค่า หรือว่าจะไปขายใครก็คือขายอธิชาตินี่แหละคนแรกนะครับก็ขอซื้อในราคาพิเศษใช่ไหมครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับชาวเผ่าปกากยอด้วยนะครับ ถังละ เอ่อแปดร้อย แปดร้อยบาท ถังหนึ่งก็มีสิบหกลิตร เราขอเหมาหนึ่งตัน หนึ่งพัน กิโล โอเค นี่ขายออกตั้งแต่ยังไม่เก็บเกี่ยวเลยนะเนี่ย โอเคไหมหนึ่งตัน
โอเค
หนึ่งตัน แล้วก็เดี๋ยวเอาไปถวายพระท่านก็เอาไปช่วย คนยากคนจนที่ไม่มีข้าวสารอาหารแห้งอีกทีหนึ่งนี่เรามาเจรจาซื้อขายข้าวกันเนี่ยเรามาซื้อกันสดๆตรงนี้นะครับรับรองว่าสดจริงเพราะเก็บเกี่ยวเองกับมือด้วยล็อตนี้รับรองว่าข้าวหอมอร่อยคุณประโยชน์ครบนะครับเพราะว่านอกจากมีคุณประโยชน์จากข้าวแล้วเนี่ยยังมีคุณค่าจากมือเราด้วยนะครับ
พี่อาหล่อมากค่ะ <laughs> อยากให้มาทุกปีเลยค่ะ
หลังจากที่เราเกี่ยวข้าวกันเสร็จนะครับ เจรจาธุรกิจในการซื้อขายข้าวเอ่อเก็บเกี่ยวเองซื้อเองนักเลงพอนะครับ เมื่อกี้เราซื้อไปทั้งหมด หนึ่งตัน นะครับหนึ่งตันใช่ไหมน้องคุณ
ครับผม ครับ
หนึ่งตันเราให้ราคาพิเศษใช่ไหมครับ เพราะว่าช่วงนี้คนเก็บเกี่ยวหน้าตาดี แล้วก็อันนี้คือแบบบ้านๆจริงๆนะ อันนี้นี่คือไก่เราไม่ต้องสับเลยใช่ไหมเราทอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่คือไก่เหรอไก่บ้าน
โครงโครงไก่
โครงไก่ ไม่ใช่ตัวที่วิ่งอยู่เมื่อกี้ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเราชิมไก่ หวังว่าคงไม่ใช่ไก่ที่มาทักทายเราเมื่อสักครู่นะ เขาเลี้ยงดูเราด้วยอาหารธรรมชาติอย่างดี อันนี้ก็คือผักผลไม้สมุนไพรที่เก็บจากที่นี่ปลอดสารพิษใช่ไหมครับ
ครับผม
เขาเอาธรรมชาติมาฝากเรา เดี๋ยวเราจะเอาเทคโนโลยีมาฝากนะครับ เพราะว่า อืมนี่คืออะไรนะ
ตูนครับผม
ตูนตูนช่วยเรื่องอะไรนะระบบขับถ่าย
ครับ ระบบขับถ่ายครับผม
ก็รสชาติดีนะครับแบบ มันก็มีความหวานๆนิดๆ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะเอาเทคโนโลยีมาฝากแม่
แม่แบ
แม่แบ
ไม่เป็นไร
แม่แบ
ครับ
รู้จักบอนี่ เผาเด้อล่ะ เผาเด้อล่ะ อ่าน้องคุณ
ครับ
ปาเดละ
พาวเดอร์อีกคำล่ะ
นี่คือวัดห้วยบงนะครับ อยู่ในอำเภอกัลยาณิวัฒนา วันนี้คือท่านก็ตั้งใจที่จะทำให้ที่วัดนี้เนี่ยเป็น จุดรวมพลของชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงทั้งหมด โดยเฉพาะ ชาวปกากยอเนี่ยซึ่งก็ถือว่ามีเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็มีม้งมีมูเซอร์ต่างๆ ซึ่งก็ อย่างที่เห็นว่าคือท่านก็เริ่มสร้างของท่านมาเองเรื่อยๆ แล้วก็ภาพแต่ละภาพเนี่ยก็จะมีความหมายก็คือเป็นการเล่าเรื่องของชีวิตของชนเผ่ากะเหรี่ยง ซึ่งก็อยู่ในสยามประเทศเราหรือประเทศไทยเราเนี่ย มาอย่างยาวนานนะครับ ทุกภาพก็จะเป็นการเล่าเรื่องถึงวิถีชีวิต มีสอดแทรกทางความคิดต่างๆไป ซึ่งท่านก็บอกว่าคือถ้า ถ้าท่านไม่ได้ทำเนี่ย อีกหน่อยเด็กรุ่นหลังก็จะไม่รู้แล้วว่าวิถีชีวิตดั้งเดิมเป็นอย่างไร หลวงพ่อท่านจะพา เรามาชิมกาแฟนะครับ ซึ่ง ก็บอกว่ากิโลเนี่ยไม่แพงเลย แต่ท่านบอกว่ารสชาติดีมาก เขาบอกว่ารสชาติดีกว่าที่อื่นๆ ท่านก็คั่วเองด้วย นี่จะชิมกาแฟที่พระท่านทำให้
นี่คือกาแฟที่เราปลูกไว้ที่วัดเรานี่แหละ เป็นกาแฟที่ปราศจากเคมี และก็
อืม
เราทำเอง
คั่วเองใช่ไหมครับพระครู
คั่วเองคั่วเองทำเอง
ที่พระครูพระครูบอกว่าบางอันเนี่ยด้วยความที่ซื้อชาวบ้านมาก็คือซื้อมาทั้งหมดไม่ได้คัดความสวยของเมล็ดกาแฟ
ใช่ใช่
แต่พระครูก็บอกว่าบางเมล็ดเนี่ยไม่สวยแต่รสชาติเขาดีเปรียบเสมือนคนอะไรนะครับพระครู
เวลาดูคนอย่าดูแต่หน้า
ครับ ครับ
ขอให้ดูจิตใจของแต่ละคนด้วย
ครับอืม
บางทีคล้ายๆกับ สุภาษิตบอกว่ามันสวยแต่รูปอ่ะ
อ่าครับ
อืม เพราะฉะนั้นถ้าการดูอะไรก็แล้วแต่ดูให้มันลึกๆแล้วก็ดูจาก
อืม
มันต้องใช้ตาในดูอ่ะอย่าใช้แต่ตานอกดู
ที่ mission ของเรานะครับวันนี้เรามาวัดเราได้เมล็ดกาแฟ หรือเรียกว่าเมล็ดกาแฟเทวดานะครับกลับไปเรียบร้อยแล้วสาเหตุที่ตั้งชื่อเมล็ดกาแฟเทวดาเพราะว่าพระเนี่ยท่านเป็นคนดูแลนะครับแล้วท่านก็เมตตาต่อญาติโยมชาวปกากยอที่ปลูกเมล็ดกาแฟแล้วก็ซื้อมาเพื่อมาใช้ด้วยแล้วก็มาเพื่อขายต่อให้ญาติโยมได้ด้วยนะครับแล้วท่านก็บอกว่าในการเติบโตของเมล็ดกาแฟนี้เนี่ยเราไม่ใช้ปุ๋ยเลยเราใช้ธรรมชาติหรือพลังงานจากธรรมชาติเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านได้ช่วยดูแลก็เลยตั้งชื่อกันแล้วว่าเมล็ดกาแฟเทวดานะครับหรือเรียกว่ากาแฟคือรสชาติพระธรรมและนี่ก็คืองานที่เราขึ้นมาเพื่อมาช่วยท่านทำกฐินในการทำ ถนนและก็ซุ้มประตูเข้าวัดห้วยบงนะครับนี่ก็คือวัดห้วยบงพระท่านก็ลงมือทำเองนี่คือถนนเข้าวัดนะครับแล้วก็อีกหน่อยจะเป็นแหล่งรวม พลของชาวเผ่าปปากยอนะครับแล้วก็ถ้าเข้ามาอีกทีหนึ่งนี่เราจะเห็นนี่ซุ้มประตูวัด กำลังทำซุ้มประตูอยู่นะครับ ข้าวญี่ปุ่นเนี่ยมีที่มาที่ไปคือ ในสมัยสงครามโลกมีทหารญี่ปุ่นหนีมาแล้วก็ชื่นชอบบรรยากาศที่นี่แต่งงานกับคนชาวเผ่าใช่ไหมครับ ก็เลยทิ้งพันธุ์เมล็ดข้าวเอาไว้ซึ่งเป็นพันธุ์เมล็ดข้าวญี่ปุ่นแท้ๆ ก็จะมีความหอมนุ่ม ตายแล้วไปเอาลูกสาวเข้ามา ยังเหรอ มีผู้หญิงกี่คนที่ไม่ได้บอกเขา เคลื่อนที่ได้ตลอดเวลา
มีเสียงด้วย
หนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสาม นี่ต้องการปรับระดับกล้อง ยืนขึ้นยกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้นใต้ยกขึ้นอีกโอเคยกขึ้น
สุดแล้วครับ
ยกขึ้นอีกยืดโอเค
สุดแล้วครับ
หนึ่งสองสาม โอเค วันนี้เราก็เข้ามาดูออฟฟิศใหม่เพิ่งขยายเพิ่มนะครับเป็นเอ่อพาว headquarter สาขาภาคเหนือของเรานะครับอันนี้ก็คือเป็นของที่เราจะนำไปบริจาคที่วัดพระนอนขอนตาลซึ่งหลวงพ่อพระอาจารย์ขาวเนี่ยท่านทำเรื่องเกี่ยวกับช่วยคนป่วยคนยากไร้แล้วก็ทำมูลนิธิช่วยผู้ป่วยมะเร็งซึ่งทางพาวเราเองเนี่ยเราก็ตั้งใจอยากสนับสนุนทั้งสินค้าพาวน้ำเองด้วยอันนี้เราก็จะเอาฟ้าทลายโจรเนี่ยไปร่วมกับพระอาจารย์ขาวที่วัดพระนอนขอนตาลได้แจกให้กับผู้ป่วยยากไร้แล้วก็มีกระชายขาวอีกด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนสินค้าพาวนะครับพาวก็ยังตั้งหน้าตั้งตาดำเนินการเพื่อตอบแทนให้กับทุกๆคนต่อไปนะครับขอทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับ อันนี้เราก็เอาฟ้าทลายโจรนะครับพาวฟ้าทลายโจร มาถวายที่วัดพระนอนขอนตาลเพื่อ แจกจ่ายแล้วก็ให้ถวายหลวงพ่อให้ท่านได้ช่วยให้กับคนที่ติดเชื้อโควิด ในช่วงนี้นะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็จะมีทั้ง กระชายขาวด้วยรวมทั้งหมดอย่างละห้าร้อยกระปุก ก็ใครที่ติดเชื้อหรือต้องการก็สามารถมาขอรับได้ที่วัดพระนอนขอนตาลนะครับ อนุโมทนาบุญกับพนักงานทีมข่าวทุกท่านด้วยนะครับ
อายุวัณโณ สุขัง พะลัง ขอบคุณมากๆนะ
ครับ
ขอบคุณมากๆวิ่งมาด้วยความเร็วสูง
ครับ
นี่คือเงินสิบล้านกว่าบาทที่ทั้งหมดทำงานมาหนึ่งปี และเราก็จะทำงานตลอดจนตายจากกันไป จากกันไปทีละคนก็แปลว่าจบหน้าที่ของแต่ละคนฉะนั้นสาธุนะโยมนะสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทา มิ
วันนี้เราก็มาร่วมกฐินที่วัดพระนอนขอนตาลหรือวัดลัทธิวันนะครับตรงแถวอำเภอแม่ริมซึ่งก็ได้เห็นความตั้งใจของหลวงพ่อและก็พระภิกษุที่วัดท่านก็คือท่านรวบรวมปัจจัยจากการถวายนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปรับกิจนิมนต์หรือเทศต่างๆเนี่ยได้เงินมาเพื่อมาซื้อที่ดินสร้างโรงพยาบาลศูนย์มะเร็งนะครับสำหรับคนภาคเหนือทั้งแปดจังหวัด เพื่อให้แก่ผู้ป่วยยากไร้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือท่านทำมานานแล้วแล้วก็ทำเกี่ยวกับ เอ่อลงศพด้วยสำหรับศพยากไร้แล้ววันนี้ก็เลยอยากมาสนับสนุนท่านเพราะว่าเราทำเกี่ยวกับสุขภาพเราก็อยากตอบแทนให้กับลูกค้า Power Miracle ทุกๆคนทุกคนที่สนับสนุนสินค้า Power Miracle เนี่ยเราก็ได้นำกำไรที่เราได้เนี่ยไปช่วยเหลือสังคมด้วยการช่วยเหลือเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะหนึ่งในครั้งนี้เนี่ยก็คือได้ถวายเป็นปัจจัยร่วมแล้วก็ปีหน้าก็ได้ เอ่อตั้งใจรับปากกับท่านไว้ว่าจะถวายอีก หนึ่งแสน บาทสำหรับเป็นค่ากฐินเพื่อสร้างโรงพยาบาลให้เสร็จนะครับแล้ววันนี้ก็เลยมีของฝากเล็กน้อยอ่ะเราก็เลยซื้อลอตเตอรี่นะครับ <coughs> อ่าช่วยกับแผงลอตเตอรี่ต่างๆตามเลขของยอดวันนี้ยอดกฐินที่ได้ ดูไปแล้วก็ไปแคปกันเองนะครับใครถูกก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับโอเคขอให้โชคดีทุกคนนะครับ